ชุบ สวัสดีค่ะ แม่พาแม่มาเดินเขากันนะคะ จะขึ้นได้ไหม โอ๊ย ขึ้นมาจากนี่ จะขึ้นไปบนโน้น ตอนขึ้นก็ว่าขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะตอนตอนลงจะลงยังไงวะ เนี่ย โอ๊ยไม่มีที่ปักไม้ด้วยอะ ตลกละ ขึ้นมาได้ลงไงวะเนี่ย เอ้ย โอ๊ยความเปียก ไป เฮ้ย ขึ้นมาได้จะลงได้ไหมเนี่ย เขาเดินกันทางไหนอะ กลัว ไอ้ ไอ้ นี่ เอ้ย ขึ้นมาจะลงได้ไหมเนาะ อ่านเม้นไม่เห็นนะคะ นี่ โอ้ย เปียก สามีก็ไม่มามาคนเดียว งงงิงงงงิง แต่มีรอยคนขึ้นมาเราก็ตามเขาไปแล้วกันเนาะ อันนี้มันคือยอดต้นไม้นะ ข้างล่างมันเป็นรากลงไปอีก ใครเข้ามาแล้วสวัสดีกันเอาเองนะจ๊ะ เฮ้ย เราก็ไปตามรอย เท้าคน แล้วกันเนาะ นี่คือ อะไรวะ มีความสันเขา เดินขึ้นมาจากโน่น โอ้ย นั่นแม่น้ำอะ น่ากลัวว่ะ นี่ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ โอ้ย แม่น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย นี่ ว้าว โบโบ พี่ธัญญา ใครอีกเห็นอีกแวบๆนี่ นี่ ระวังลื่นขึ้นมาได้จะลงยังไงครับ ยังไม่รู้เลย สวัสดีกันน้องนะคะพี่พรน้องน้ำจ้ะ เอาน้ำมาส่งหน่อย แม่มายังเนี่ย แม่มายัง ขึ้นมาได้แล้วจะลงยังไง อยากจะบอก อันนี้เขาไว้กั้นอะไรอ่ะ แล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ เราถึงยอดเขาแล้วนะ บอกไว้นะ นั่นน่ะนั่นน่ะมันคือเหมืองเก่านั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ย ไป พาพี่ออนลงหน่อยจ้า ไปแล้วนะ นี่ บรรยากาศดีมากครับใช่แล้วครับ love love กันแป๊บเดียวนะ จะว่า โฟร์ เค ก็ไม่ใช่ละ เค ไม่ไหวอะลงเนี้ย จะลงยังไงเนี่ยขาสั่น ไปกัน อ่านเม้นไม่เห็นนะคะอยู่กลางแดด เดินตามเขามาเนี่ย ลงยังไงวะ สวยมาก ลมก็จะพัดนิดหน่อย แต่ ลงยังไง ลงยังไง อ่านเม้นเห็นพี่ธัญญาฝากอ่านเม้นหน่อยนะคะ ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาใช้ปักอะไรอ่ะ นี่ น่ะมันมีรอยทางเดินเราก็ต้องกลับได้ใช่ไหม เนี่ย หนาวมือนะจ๊ะ มีอันนี้ ตกลงมันเป็น รอยเท้าคนหรือรอยเท้าสัตว์วะ นี่ อุ๊ย นี่ อ่า เนี่ย นะ หนาวไหมคะ โอเคนะคะ ไหนเดินให้มันเป็น โฟร์ เค ได้ไหม ไม่ได้ โย แม่ คุยกันไปสองคนนะคะ เปิดไลฟ์ให้ เขาคุยกัน ก็ได้เนาะ ไม่ไลฟ์เองแล้วคุยกันเองไม่เข้าใจ <laughs> อุ๊ยเปียก ทำไมไม่ไลฟ์เองแล้วคุยกันเอง อ๋อ คือเราต้องเดิน ตามไอ้เนี่ยไอ้สีฟ้าๆเนี่ยไป จำได้ไหมเมื่อคราวก่อนที่มาดามอรเคยไลฟ์อ่ะแล้วเราก็ต้องเดิน เดินไปตามไอ้สีแดงๆวันนี้เราป้าย ป้ายยาเดินไปตามไอ้สีฟ้าๆนะ แน่ ปกติเขาเดินเขาเขาจะมีไม้จิ้มใช่ไหม ไม้ที่ใช้สกีอ่ะ อันนี้มาคนเดียว ไม้ก็ไม่มี เงี้ย โอเค ครับ โอเค งั้น ไปแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ดูแล้วจะอันตราย ไง ต้องเดินแบบ ระวังระวังนิดนึงแล้วตอนนี้ จะขึ้นไปบนนี้ โอเค ฮึบ โอ้ยน้ำ เปียก ไปแล้วนะคะพี่พร พี่ทันน้องไปแล้วนะ เงี้ย ขอบคุณนะคะ ได้แล้วคลิป บ๊ายบาย ชุบชุบ ขอบคุณครับ เขาเอ็นกันตรงไหนอะ เอ็นตรงไหน